สปอยแมน
Unlocked เป็นงานปริศนาระทึกขวัญสมจริงเชิงจิตวิทยา เล่าถึงคดีอาชญากรรมที่มีจุดเริ่มต้นจากการทำโทรศัพท์มือถือหาย ด้วยเรื่องราวที่เข้ายุคเข้าสมัยอย่างมากชนิดใกล้ตัวสุดๆ และด้วยสารพัดหน้าที่ใช้งานเกินคำว่าโทรศัพท์ไปไกล ทำให้สมาร์ทโฟนมักอยู่ติดมือของพวกเราตลอดเวลา มีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมชีวิต ทั้งหน้าที่การงาน ความเป็นอยู่ รวมถึงเรื่องส่วนตัว ล้วนมีข้อมูลอยู่ในนั้นทั้งสิ้น หนังเรื่องนี้จึงนำเสนอมุมมองสะท้อนความเป็นดาบสองคมของโทรศัพท์ พลิกด้านที่อาจนำเหตุร้ายมาสู่ชีวิตได้ ถ้าไม่รู้จักระแวดระวัง การปลดล็อกโทรศัพท์สุ่มสี่สุ่มห้าให้ช่าง ก็ไม่ต่างจากการเปิดประตูให้คนอื่นก้าวเข้ามาบ้านเราได้ และถ้ายิ่งคนที่ตั้งใจจะเข้ามาคือคนร้ายโรคจิตด้วยแล้วล่ะก็ มีสิทธิ์ร้ายแรงถึงขั้นหายนะของชีวิตได้เลยทีเดียวเชียว อีนามี รับบทโดยชอนอูฮี เป็นหญิงสาวสมัยใหม่ที่ไม่ต่างไปจากคนอื่นๆ คือการสร้างตัวตนอยู่ในโทรศัพท์มือถือ และเก็บทุกอย่างของชีวิตเอาไว้ในนั้น ตั้งแต่ใช้เป็นนาฬิกาปลุก จัดตารางงาน เก็บคลิปความทรงจำ ใช้เล่นเกมแก้เซ็ง ดูคลิป TikTok เพลินๆ ดู Netflix และอื่นๆ ยันไปถึงใช้เป็นช่องทางในการทำมาหากิน แม้สิ่งที่นามีทำนั้น ดูไม่แตกต่างไปจากหญิงสาวคนอื่นๆ แต่กลับมีสิ่งหนึ่งที่ต่างออกไป นั่นคือเธอเป็นโรคเมาเรือน ประมาณว่าเมาให้สุดแล้วไปหยุดที่ฟุตบาทอะไรแบบนั้น แล้วคืนวันเกิดเรื่องก็เป็นอีกคืนที่นามีดื่มกินกับเพื่อนของเธออย่างสนุกสนานที่คาราโอเกะ จนเมื่อถึงเวลากลับบ้าน นามีก็แบกร่างตัวเองที่ระดับความเมาขั้นสุดขึ้นรถเมล์และบนรถเมล์คันนั้นเอง ที่นามีได้ทำตัวตนที่สองของเธอหล่นหาย ซึ่งก็มีชายคนหนึ่งที่เก็บโทรศัพท์เครื่องนั้นไป รุ่งขึ้น นามีหน้าตาตื่นเมื่อรู้ว่าตัวเองทำโทรศัพท์หาย เธอใช้โทรศัพท์ของเพื่อนสนิทโทรเข้าสมาร์ทโฟนของตัวเอง เสียงปลายสายเป็นหญิงตอบกลับมาว่า เป็นคนเก็บโทรศัพท์ได้ และจะเอาไปส่งคืนให้ นามีใจชื้นที่เจอคนใจดีเก็บโทรศัพท์เอาไว้ แถมอาสาจะเอามาคืนให้อีกด้วย ตัดภาพมาที่ชายหนุ่มหน้าตาดีสวมแว่น แต่ในแววตามีความโรคจิตซ่อนอยู่ เขามีชื่อว่าโอจุนยอง รับบทโดยอิมซีวาน ด้านหน้ามีโทรศัพท์ของนามีวางอยู่ ข้างๆนั้นก็มีโทรศัพท์อีกเครื่อง แล้วภาพก็แสดงให้เห็นว่าเสียงผู้หญิงที่ตอบโต้กับนามีนั้น เป็นเสียงโต้ตอบที่เขาทำเอาไว้ล่วงหน้า เพื่อเอาไว้ใช้หลอกเจ้าของเครื่อง จากนั้นจุนยองก็หาข้อมูลของนามีใน IG แล้วก็จดบันทึกเอาไว้ในกระดาษโน้ต แต่เขาไม่สามารถปลดล็อกหน้าจอมือถือได้ สิ่งที่เขาทำก็คือเอามือถือกระแทกกับมุมโต๊ะเพื่อทำให้หน้าจอแตก เวลาผ่านไปจนใกล้ถึงเวลานัด นามีก็ได้รับโทรศัพท์จากจุนยอง ที่ใช้เสียงปลายสายเป็นผู้หญิงแจ้งให้นามีไปรับสมาร์ทโฟนของเธอที่ร้านซ่อมมือถือแห่งหนึ่งได้เลย เนื่องจากเกิดอุบัติเหตุทำให้หน้าจอแตกจึงนำไปฝากร้านซ่อมเรียบร้อย ถึงแม้นามีจะรู้สึกแปลกๆที่คนแปลกหน้าช่วยจ่ายเงินค่าซ่อมให้ แต่เธอก็รีบเดินทางไปที่ร้านซ่อมมือถือตามที่อยู่ที่ได้รับทันที ร้านซ่อมมือถือร้านนี้เป็นร้านที่อยู่ในห้องเช่า แถมทำเลที่ตั้งก็แปลกประหลาด แถวนั้นดูเป็นที่ลับแล ไม่มีลูกค้า ไม่มีคนเดินไปมา หน้าประตูร้านเขียนกฎว่าก่อนจะเข้าร้านให้ใส่แมส เมื่อนามีเดินเข้าไป จุนยองที่ใส่แมสและหมวกปกปิดใบหน้า ก็เอาโทรศัพท์ของเธอมาวาง และให้เธอเขียนใบส่งซ่อม ซึ่งในนั้นมีช่องให้เธอกรอกรหัสปลดล็อกหน้าจอ ซึ่งนามีก็เขียนรหัสลงไปโดยที่ไม่ได้เอะใจอะไร เมื่อได้รหัสปลดล็อกหน้าจอ จุนยองจึงติดตั้งสปายแวร์เข้าไปในเครื่องของนามี โดยโปรแกรมนั้นจะทำการโคลนข้อมูลทุกอย่างมาไว้ในโทรศัพท์อีกเครื่อง นั่นเท่ากับว่าจากนี้ไปไม่ว่านามีจะทำอะไรกับสมาร์ทโฟนของเธอ จุนยองก็จะเห็นทุกอย่างเช่นเดียวกัน ในค่ำวันนั้น จุนยองก็ไปที่คาเฟ่ของพ่อนามี และสั่งเครื่องดื่มที่ไม่มีในเมนู ซึ่งก็คือน้ำลูกพลัมโซดา นามีก็เห็นจุนยองในร้าน แต่จำไม่ได้ว่าเขาเป็นคนเดียวกับช่างซ่อมมือถือ ถึงแม้พ่อของนามีจะรู้สึกว่าจุนยองเป็นคนแปลกที่ไม่น่าไว้ใจอยู่ก็ตาม คืนนั้นทั้งคืน จุนยองก็สามารถเก็บข้อมูลทุกอย่างของนามีเอาไว้ได้ทั้งหมด ตั้งแต่รหัสเปิดประตูบ้าน เงินในบัญชีธนาคาร เพื่อนสนิท สิ่งที่ชอบ ในตอนท้ายของกระดาษโน้ต จุนยองได้เขียนเอาไว้ว่า รายชื่อคนที่ต้องจัดการ ซึ่งเป็นรายชื่อของคน7คน ที่เป็นคนใกล้ชิดนามี 5 คนเป็นเพื่อนร่วมงาน 1 คนคือเพื่อนสนิท และสุดท้ายคือพ่อ ในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน ตำรวจได้รับแจ้งว่ามีศพถูกฝังอยู่ในป่า ศพเป็นเพศหญิงทาเล็บสีเหลือง เมื่อเดินสำรวจดูรอบๆ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนที่ชื่ออูจีมัน รับบทโดยคิมฮีวอน ก็พบว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่อูจุนยอง ลูกชายที่หนีออกไปเมื่อหลายปีก่อน เคยเอาต้นลูกพลัมมาปลูกตอนเป็นเด็ก ทำให้เขาคิดขึ้นมาแทบจะในทันทีเลยว่า ลูกชายเขาอาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรมนี้ไม่มากก็น้อย แต่เขาก็เก็บความสงสัยนี้เอาไว้ ทีนี้เมื่อสืบไปสืบมาก็รู้ที่อยู่ของผู้ต้องสงสัยที่คาดว่าเป็นลูกชายของเขา จีมันจึงแอบเข้าไปในห้องเช่าห้องนั้น และได้เห็นหลักฐานหลายอย่างที่ทำให้เขาถึงกับตกตะลึง น้ำยาทาเล็บสีเหลือง เสื้อผ้า โทรศัพท์เปล่าเป็นจำนวนมาก รูปถ่ายของหญิงสาว กระดาษโน้ตที่เขียนบันทึกข้อมูลส่วนตัวต่างๆของผู้ตายเอาไว้อย่างละเอียด และพบนามบัตรที่พิมพ์ชื่อ โอจุนยอง ที่พิมพ์อาชีพที่ใช้หลอกเหยื่อ ตั้งแต่เป็นผู้บริหารบริษัทระดับสูง ไปจนถึงนายหน้าค้าหุ้น แต่ที่จีมันแปลกใจก็คือการที่จุนยองได้เปลี่ยนชื่อจากเดิม อูจุนยอง เป็นโอจุนยอง เวลาเดียวกัน จุนยองกำลังกลับเข้ามาบ้าน แต่พอเขาเห็นบางอย่างผิดสังเกต ก็รู้ได้ว่ามีคนแอบเข้ามาในบ้าน จุนยองจึงวางแผนล่อให้พ่อของเขาออกมาจากบ้านก่อน แล้วค่อยเข้าไปจัดการทำลายหลักฐานสำคัญภายในบ้านทิ้ง รวมถึงจัดฉากให้ดูเหมือนว่าจีมันนั่นแหละ ที่เป็นคนทำลายหลักฐานซะเอง เพื่อปกปิดการกระทำความผิด ณ จุดนี้เรื่องมันเริ่มซับซ้อนเข้าไปอีก เมื่อจีมันดูเหมือนจะยึดติดกับจุนยองมากเกินไป จนทำให้ตำรวจมือเก๋าอย่างเขารู้สึกสับสนเป็นอย่างมาก ทั้งๆที่หลักฐานชี้ไปว่าลูกชายของเขาเป็นฆาตกร แต่ลึกๆด้วยความเป็นพ่อ เขาจึงไม่เชื่อเลยว่า คนอย่างอูจุนยองจะฆ่าคนได้อย่างโหดเหี้ยมผิดมนุษย์ขนาดนี้ คืนนั้นจุนยองแวะไปที่คาเฟ่ของพ่อนามี แล้วสั่งน้ำลูกพลัมโซดาอีกครั้ง ครั้งนี้พฤติกรรมหลายอย่างของจุนยองทำให้พ่อนามีสงสัยเป็นอย่างมาก คืนนั้นพ่อจึงเตือนนามีให้ระวังตัวเอาไว้ เพราะชายหนุ่มดูไม่น่าไว้วางใจ จนกลายเป็นทะเลาะกัน เพราะนามีไม่ได้คิดอะไร จุนยองก็แค่เป็นลูกค้าคนหนึ่งที่มาสั่งน้ำลูกพลัมโซดาดื่มก็เท่านั้น เธอไม่ได้สนใจเขาเลยสักนิดด้วยซ้ำ หลังจากออกจากร้านไป จุนยองก็ปลอมตัวเป็นนามีส่งข้อความไปขอโทษพ่อ พ่อนามีไม่รู้เรื่องที่จุนยองโคลนข้อมูล จึงเข้าใจว่าเป็นลูกสาวพิมพ์มาคุยด้วย จากนั้นจุนยองก็หลอกให้พ่อนามีโหลดแอปสปายแวร์ และตกดึกคืนเดียวกันนั้นเอง จุนยองก็แอบเข้ามาที่บ้านพ่อนามี เขาเอาของแข็งฟาดไปที่ศีรษะ จนพ่อนามีสลบไปก่อนที่จะจับมัดเอาไว้ รุ่งขึ้น จุนยองแอบตั้งปิดนาฬิกาปลุกของนามี และโพสต์ภาพและข้อความแฉหัวหน้า รวมถึงบริษัทของเธอให้เสียหาย ผลก็คือลูกค้ามีการขอคืนสินค้าเป็นจำนวนมาก และอีเวนต์ใหญ่ของบริษัทก็ถูกยกเลิกเพราะดราม่าที่เกิดขึ้น นามีถูกไล่ออก ในขณะที่บริษัทที่อยู่ในสภาวะง่อนแง่นอยู่แล้ว ต้องเสียหายถึงขั้นเจ๊งปิดตัวลงทันที ตอนนี้จุนยองสามารถกำจัดคนรอบข้างนามีไปได้แล้ว 6 คน คนแรกคือพ่อของนามี และเพื่อนร่วมงานอีก 5 เหลืออีกเพียงคนเดียว คือเพื่อนสนิทของนางเอก นามีเอาเรื่องที่เกิดขึ้นไปเล่าให้จองอึนจู รับบทโดยคิมเยวอนเพื่อนสนิทฟัง ทั้งสองจึงไปแจ้งความว่าสมาร์ทโฟนโดนแฮ็ก แต่เพราะระเบียบบางอย่าง ถ้าจะให้ตำรวจไซเบอร์ดำเนินการสืบสวนต่อ จะต้องมีหลักฐานในระดับหนึ่ง ทำให้ทั้งสองต้องกลับมาหาหลักฐานด้วยตัวเอง ด้วยความที่นามีมีนามบัตรของจุนยองที่ระบุว่าเขาทำงานด้าน Digital Security ทำให้เธอติดต่อเขาไปเพื่อให้มาตรวจสอบมือถือ เมื่อได้รับการติดต่อจุนยองก็รีบมาจัดการให้ทันที จุนยองปลอมตัวมาในมาดเด็กเนิร์ด เมื่อทำเสร็จ เขาก็บอกกับนามีว่ามีสปายแวร์ติดตั้งอยู่ในมือถือของเธอจริง เพียงแต่สปายแวร์ตัวนี้ไม่สามารถติดตั้งได้โดยการโหลดจากอินเทอร์เน็ต หรือติดตั้งผ่านการกดลิงก์ได้ จุนยองจึงเตือนนามีว่า คนที่ลงสปายแวร์และโพสต์ไอจีของเธออาจจะเป็นคนใกล้ชิด เมื่อได้ฟังดังนั้น นามีถึงกับนั่งเครียดเป็นชั่วโมง ซึ่งถ้าเป็นจริงตามที่จุนยองบอก คนที่ทำให้เธอโดนไล่ออกและชีวิตพังพินาศก็คืออึนจู เพื่อนรักของเธอนั่นเอง เมื่อความสงสัยมันแน่น สุดท้ายนามีจึงยิงคำถามแสดงความไม่ไว้ใจใส่เพื่อนรักมากที่สุดในชีวิต แต่อึนจูกลับไม่ตอบ เธอไม่คิดว่าเพื่อนที่เธอรักมากจะมาตั้งคำถามแบบนี้ หรือกระทั่งสงสัยในตัวเธอ อึนจูจึงพูดประชดออกไปว่า เธอเป็นคนทำเรื่องทั้งหมดเอง พูดจบอึนจูก็ตวาดใส่นามีว่าให้เลิกคบกันไปเลย ก่อนที่เธอจะเดินจากไป จุนยองที่แอบดูเหตุการณ์อยู่ก็หัวเราะออกมาด้วยความสะใจ เมื่อเห็นว่าแผนการประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี ระหว่างที่จุนยองกำลังหมกมุ่นอยู่กับการทำลายชีวิตนามีให้พังพินาศ เจ้าหน้าที่จีมันก็สืบสวนคดีต่อไป ตอนนี้เขามั่นใจแล้วว่าอูจุนยอง ลูกชายของเขาเป็นฆาตกร และเป้าหมายของเขาคือต้องจับจุนยองให้ได้ด้วยตัวเอง ขณะนั้นเจ้าหน้าที่ก็พบศพเพิ่มมากขึ้นเป็น7ศพจากบริเวณเดียวกัน ทำให้มีการระบุว่าคดีนี้เป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่อง จีมันสืบไปสืบมาจนเจอกับร้านซ่อมโทรศัพท์ที่เช่าในชื่ออูจุนยอง เขาจึงรีบไปที่นั่นทันที ส่วนนามิก็คิดได้แล้วว่าจุดที่เธอถูกสปายแวร์น่าจะเป็นที่ร้านซ่อมมือถือไม่ใช่อึนจูที่เป็นเพื่อนสนิท เธอจึงไปแจ้งตำรวจไซเบอร์ และไปที่ร้านซ่อมมือถือเช่นกัน จีมันได้เจอกับนามิที่ร้านซ่อมมือถือที่ตอนนี้ถูกจุนยองทำลายหลักฐานไปหมดแล้ว เมื่อเขาสอบถามเธอทำให้ได้รู้แน่ชัดแล้วว่านามีกำลังตกเป็นเหยื่อของจุนยองอยู่ แต่จีมันเลือกที่จะไม่บอกความจริงกับนามีว่าจุนยองเป็นฆาตกรต่อเนื่อง และปล่อยให้เธอเข้าใจไปเพียงว่าจุนยองแฮกสมาร์ทโฟนของเธอเพราะต้องการข้อมูลลับไปขายในเว็บเถื่อน นามีเสนอไอเดียกับเจ้าหน้าที่จีมันว่าเธอจะแกล้งทำเป็นไม่รู้เรื่อง และจะทำเป็นชวนจุนยองมาที่บ้าน พอถึงเวลานั้นก็ให้จีมันเข้าจับกุมตัวจุนยองซะ ตกค่ำของคืนนั้น จุนยองมาที่บ้านนามีตามแผนที่วางเอาไว้ แต่เมื่อจุนยองมาถึง จีมันกลับเลือกที่จะปล่อยจุนยองไปต่อหน้าต่อตา เพราะจุนยองที่เขาเห็นนั้นไม่ให้อูจุนยองลูกชายของเขา เมื่อแผนแตก คนที่ปวดประสาทสับสนมากที่สุดคือเจ้าหน้าที่จีมันนั่นแหละ แม้นามีจะยืนยันหนักแน่นว่าชายคนนั้นคือจุนยองจริงๆก็ตาม แทบเป็นไปไม่ได้ที่จีมันจะจำหน้าลูกชายตัวเองไม่ได้ แม้จะไม่ได้เจอกันมาหลายปีก็ตาม ถึงมีคำถามที่ยังไม่มีคำตอบ แต่สิ่งที่ต้องทำก่อนในตอนนี้ คือความปลอดภัยของนามิ จีมันจึงขับรถพาเธอไปส่งที่บ้านพ่อ และได้เขียนข้อความลงในกระดาษส่งให้นามีระบุว่าให้เธอติดต่อเขาเป็นระยะระยะ เพื่อส่งสัญญาณว่ายังปลอดภัยดีอยู่ นามีกดรหัสเปิดประตูบ้าน เมื่อเข้าไปนอนที่ห้องของตัวเอง เธอก็ได้เห็นภาพอันน่าตกตะลึง จุนยองยืนอยู่เบื้องหน้าเธอ แล้วจุนยองก็เผยให้นามีเห็นความจริงว่า พ่อของเธอถูกมัดติดเอาไว้กับอ่างอาบน้ำในสภาพแทบไม่ได้สติ ศีรษะอยู่ต่ำกว่าขอบอ่าง เขาเปิดน้ำเพื่อทำให้พ่อนามีสำลักน้ำจนตาย นามีร้องเสียงหลงพร้อมกับน้ำตาที่ไหลออกมาไม่หยุด เธอบอกจุนยองว่าจะยอมทำทุกอย่างเพื่อแลกกับชีวิตของพ่อ เมื่อจุนยองตกลง นามีพยายามตั้งสติ จากนั้นก็ยิงคำถามออกไปว่าทำไมเขาต้องทำแบบนี้กับเธอด้วย คำตอบที่ออกจากปากจุนยองทำเอานามีแสดงสีหน้าไม่เข้าใจ มันต้องโรคจิตแค่ไหนถึงได้ก่อเรื่องใหญ่โตขนาดนี้ ด้วยเหตุผลเพียงแค่เขานั้นบังเอิญเก็บมือถือของนามีได้ จากนั้นจุนยองก็สั่งให้นามีใช้เทปมัดขาตัวเอง แล้วก็สั่งให้เธอหันหลังก่อนที่เขาจะใช้เทปมัดมือมัดปากของเธอ ณ จุดนี้เขาก็หัวเราะลั่นออกมาเพราะว่าแผนการที่วางไว้ทั้งหมดเหมือนจะสำเร็จเป็นอย่างดี เวลาเดียวกัน เจ้าหน้าที่จีมันกำลังขับรถกลับสถานีตำรวจตามคำสั่งหัวหน้า แต่ระหว่างทางเขาได้รับโทรศัพท์แจ้งว่า ผลตรวจ DNA ของอูจุนยองตรงกับศพนิรนามที่เจอที่อ่างเก็บน้ำเมื่อปีที่แล้ว จีมันแทบไม่เชื่อสิ่งที่ได้ยิน ถ้าลูกชายของเขาตายไปตั้งแต่ปีที่ผ่านมา แล้วไอ้ชั่วฆาตกรนี่มันคือใครกัน เมื่อฉุกคิดได้แบบนั้น เขาก็รีบวกรถกลับไปที่บ้านพ่อนามีทันที โชคดีที่จีมันมาทันเวลา เขาเข้าไปจับจุนยองเอาไว้ รวมถึงสามารถช่วยนามีกับพ่อเอาไว้ได้ทัน ก่อนที่ทั้งสองจะสิ้นใจ พ่อนามีที่ยังไม่ได้สติ ตำรวจคู่หูของจีมันจึงเร่งทำ CPR ให้โดยด่วน ในขณะที่ตัวจีมันตะบัดหมัดเข้าที่หน้าของจุนยองไม่ยั้ง ก่อนที่ไอ้โรคจิตนั่นจะหัวเราะเยาะเย้ยออกมาแล้วสารภาพว่า ตัวมันเองที่เป็นคนฆ่าอูจุนยอง ก่อนจะจัดฉากโยนความผิดทั้งหมดไปให้ คำพูดดันไปสะกิดต่อมโทสะของเจ้าหน้าที่จีมัน เขาจึงหยิบปืนรีวอลเวอร์ประจำกายขึ้นมาเล็งไปที่หัวของจุนยอง แต่ไอ้โรคจิตกลับหัวเราะเยาะใส่อีกครั้งแถมดูถูกจีมันที่ไม่กล้ายิงเขาจริงๆ นามีที่ได้สติหันไปเห็นพ่อนอนสลบอยู่ วินาทีนั้นสติเธอหลุดไปหมด และแล้วด้วยความแค้นจากเรื่องทั้งหมด เธอพยายามเยื้องร่างของตัวเอง แล้วคว้าเอาปืนของจีมันยิงไปที่หน้าอกของไอ้โรคจิตสองนัด นามีวิ่งเข้าไปกอดพ่อด้วยน้ำตาที่ไหลออกมาไม่หยุดก่อนที่เขาจะฟื้นขึ้นมา สุดท้ายแล้ว บทสรุปของเรื่องนี้ก็มีการเปิดเผยต่อมาว่า ตัวฆาตกรเป็นคนที่ไม่มีฐานประวัติทะเบียนราษฎรทำให้เขาเป็นคนไม่มีตัวตน ไม่มีประวัติใด ๆ เลย เนื่องจากพ่อแม่ไม่ได้ไปแจ้งเกิด หนังจบด้วยภาพฟุตเทจผู้คนบนท้องถนน ที่ทุกคนต่างก้มหน้าก้มตาจดจ่ออยู่กับหน้าจอโทรศัพท์มือถือ เหมือนกับเป็นการกระตุ้นให้เราฉุกคิดว่า ถ้ามีคนที่เชี่ยวชาญโทรศัพท์มือถือแล้ว เป็นฆาตกรต่อเนื่องอย่างจุนยองขึ้นมาจริง ๆ จะน่ากลัวเพียงใด แล้วเราจะป้องกันตัวกันอย่างไร ซึ่งวันนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เพราะในแต่ละวันก็ต้องเผชิญกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์รวมถึง SMS เถื่อนกันอยู่ตลอด ซึ่งคนเหล่านี้ก็จัดได้ว่ามีความเชี่ยวชาญเทคโนโลยีมือถือ เพียงแค่มุ่งเน้นไปที่เงินในบัญชี ยังไม่ได้มุ่งร้ายเอาชีวิตใครอย่างที่จุนยองทำ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเหตุการณ์เหล่านี้จะไม่เกิดขึ้นจริง เพราะ Unlocked นี่ก็เปรียบเหมือนเหตุการณ์จำลองที่ถูกเตือนใจขึ้นมาโดยประเทศผู้ผลิตมือถืออันดับหนึ่งของโลกเองเลย